สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้กับวันที่16พฤศจิกายน2566มื้อนี้มื้อรวยพี่น้อง ก็มาเบิ่งแอดขิมาสรุปโค้งสุดท้าย เลข3คู่ที่ตรงกัน ก็ตามหน้าจอแล้วพี่น้องเลขมันตรงกันอยู่25อาจารย์25สำนัก มันตรงกันอยู่ที่5885 5995เพราะว่าต้องกลับพร้อมเนาะพี่น้อง แล้วก็6996 25อาจารย์นี่มันสิตรงกันหลายพี่น้องคือ58 85 5995 6996นี่ได้อพี่น้องเด้อ บอนเบิ่งแตะซ้ำนี่เด้อพี่น้องต้องเบิ่งให้มันจบว่ามันอาจารย์ใดตรงกันแน่อาจารย์ใดมาแน่ ก็มาเบิ่งไปนำกัน25อาจารย์เด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะที่มันตรงกัน85 58 5995 6996ก็มาเริ่มกันเลยพี่น้อง ของปู07งวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อ ของปู07 1นี่ปู07นี่5885นี่ต้องกลับตัวนำพี่น้อง เพราะว่างวดที่แล้วนี่ของปูนี่ ให้15มันออก51บน แต่63มันเข้าตรงๆของปู07อันนี้ของปู07ได้อพี่น้องนี่5885ต่อมาสี่แยกคอกงัว สี่แยกคอกงัวกะ8558ได้อพี่น้อง แอดจิอ่านตะเลขมันตรงกันเด้อ เลขมันตรงกันนี่8558นี่มันหลายนี่แอดจิอ่านตะตรง ถ้าพี่น้องถ้ามักตัวอื่นก็แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเอาแอดจิอ่านตะเลขมันตรงกัน8558บัดที่นี่ของน้องอัน เด็กมีเส้นนี่งวดที่แล้วก็เข้า51ได้อพี่น้อง งวดนี้ก็ให้185แต่ว่าหันบอกตัด1ออกก็เลยเหลือแต่8558นี่แหละพี่น้องนี่เหลือ5885นี่แหละ นี่แหละ ต่อมาอันนี้ของแม่แหล่อันนี้ล่าง อันนี้สูตรล่างของแม่แหล่นี่ล่างอย่างเดียวนี่ เห็นบ่ล่างอย่างเดียวนี่ก็8558แต่ว่าเป็นตัวเน้นก็อย่าแต่มันตรงกัน8558นี่85เอา อยากจะอ่านเร็วมันหลายเด้พี่น้องมันตรงกัน25อาจารย์25สำนักนะ อันนี้ของแอดนี่ก็8558แต่เป็นตัวร่อง8558นี่ อันนี้ก็ อันสูตรนี้เป็นบนล่างสูตรนี้เป็น บนอย่างเดียวนี่8558เป็นตัวเน้นพร้อม ต่อมาของแม่แหล่เป็นตัวกันนะพี่น้องของแม่แหล่เป็นตัวกัน ของแม่แหล่นี่เป็นตัวกัน8558เนี่ย เลขมันตรงกันหลาย85 ของพ่ออ้วนก็เป็นตัวเน้นพร้อม58นี่ ของพ่ออ้วนก็กลับตัวนำคือกันพี่น้องบ่ได้ว่าตรงๆของพ่ออ้วนนี่ก็เป็นตัวเน้นพร้อม8558นี่ นี่59เห็นบ่พี่น้อง58 59นี่ของพ่ออ้วนนี่เลข58 59มันตรงกันหลายนี่58 59นะพี่น้องเด้อ ที่แอดลงไปนี่มันสิตรงกันอยู่3คู่ตรงกันหลายๆอาจารย์หลายสำนัก หลายสำนักก็คือ58 58 59 96 69นี่มันตรงกันนี่ พี่น้องอย่าสับสนนะพี่น้องอ่านกลับไปกลับมา อ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยหลาย อันนี้ของผู้อ้วนเด้อพี่น้องเด้อของผู้อ้วน ที่นี่ ชุดเต็มของพ่อแต้ม ชุดเต็มของพ่อแต้ม อันนี้ล่างอย่างเดียวของพ่อแต้มนี่ก็85 58 59 95นี่เป็นตัวเน้นเพราะอุ้ยของพ่อแต้มเพิ่นว่าตรงๆ59 58 59นี่เห็นบ่ของพ่อแต้ม6 69เห็นบ่69 58 59นี่เลขมันตรงกัน นี่ละ3คู่พี่น้องที่มันตรงกันนี่25อาจารย์25สำนัก ต่อมาชุดบนของพ่อแต้ม ชุดบนนี่ก็85นี่พี่น้อง85ชุดบนนี่ก็85เลขมีที่มาจากกรุงเทพ ก็58นี่พี่น้องนี่58 58มันใหญ่โพด อันนี้58พี่น้อง ที่นี่ เลขเสี้ยนสกล เลขเสี้ยนสกลนี่มาครบเลยพี่น้อง58 59นี่เห็นบ่69มาครบหมดเลยนี่ มาครบหมดเลย69 96 58 85นี่อันนี้เพิ่นให้ไปกลับนำ แล้วก็59 95นี่เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมาเน้นให้นี่68 49ของเซียนหน้าดี เซียนหน้าดีเพิ่นรับประกันให้เลยงวดนี้5ตัวเดียวนี่ วิ่ง จับคู่เพิ่นก็เน้นให้นี่58นี่5 50นี่ ตัวนี้ตัวเดียวเพิ่นว่าหนักๆตัวนี้เซียนหน้าดีเพิ่นบอกว่า ก็เบิ่งในคลิปก็ได้คลิปเซียนหน้าดี อันนี้สูตรนี้แอดงวดที่แล้วเข่า3ตัวนะพี่น้องเอ้ย เข่า3ตัว951เพิ่นได้เข่าฮอด3ตัวเลขในตารางนี่พี่น้องเอ้ย จับเอาวิ่งเอาอยู่ในนี่ วิ่ง8นี่ส่วนจับคู่เห็นบ่นี่85 ที่นี่ก็มาเบิง เลขวงใน เลขวงในได้อพี่น้อง58 58พี่น้อง ตัวเข่งๆเพิ่นให้บอกเอาตัวนี้58 68นี่ตัวเข่งๆนี่ ของปู38ปล่อยต่องวดแอดก็บ่ได้ไป ก็สิไปมื้อนี้ล่ะพี่น้องตอนเช้าปูไปบิณฑบาตมาก็สิไป59ปู38ของอาจารย์สิงห์ ของอาจารย์สิงห์มีแต่69พี่น้อง ของอาจารย์สิงห์มีแต่69แต่เพิ่นมาฟันธงให้คือ75ของอาจารย์สิงห์ ของพ่อมงคลนี่เป็นบนล่างพี่น้อง69 59นี่ ของพ่อมงคลเพิ่นให้กลับนะพี่น้องเด้อ ส่วนของเซียนกุจิกบ่ให้กลับว่าตรงๆตัวเน้นพร้อม69ของเซียนกุจิก ปู05 95 95 96ก็ได้พี่น้องเพราะว่าเลขวินปูนี่บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องนี่เลขวินปูนี่บ่เคยหลุดเด้อ นี่ ปูมาจับคู่ให้ตะ95เฮาจับ69ก็ได้เห็นบ่เลขมันตรงกันหลาย ของสร้างคม59ของสร้างคม59หวยซอง VIP นี่เห็นบ่พี่น้อง95 96ที่นี่ก็มาเบิ่งของพ่อจิต ของพ่อจิตอำเภอเพ็ญพี่น้อง95เน้น95ตัวเดียวโคโลนี่เห็นบ่นี่ เอาพี่น้อง25สำนัก15อาจารย์ตรงกัน ตรงกันที่เลข3ตัวเนี่ย พี่น้องมาเบิ่งบาทนี่ตัวนี้นี่ละที่แอดจดไว้นี่ ต้องเบิ่งคลิปให้จบว่ามันมีอาจารย์ไหนแน่มันตรงกัน58 85 59 95 69 95นี่ละพี่น้องเอา มาแรงสีมาแรงขอให้โชคๆมันๆรวยๆปังๆกันสู้ผู้สู้คนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม